เลิกกันแล้วนะครับ
อ้าวป๋าบุตรนี่เอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ป๋าบุตรทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
เอ่อมาจัดไอรายการแสดงต่างๆที่เอ่อเอาดอพาซ่าครับ
อ่าตอนนี้ยังมีเวลาซื้อของกันได้นะครับนะอีกสักครู่มานั่งชมกัน
อ๋อ ที่นี่เขาเรียกตรงจุดเอาดอพลาซ่ามีมานานเนี่ยครับป๋า
เอาดอพาซ่าครับ มีมาประมาณสักปีหนึ่งแล้วครับ
อ๋อแล้วป๋าอยู่ที่นี่ตลอดเหรอฮะ
ตลอดทุกวันเสาร์จะมาจัดการ มีดนตรีตลกคาบาเร่นักร้อง แล้วก็ ศิลปินต่างๆรับเชิญมากมายครับ
อืมแล้วมีมีมีมายากลอะไรด้วยฮะ
มีมายากลกายกรรมและตลกโดยเฉพาะตลกพัดกำแพงเพชรก็มาเล่นประจำ
อ๋อแล้วแล้วป๋าบุตรทำอะไรที่ชลบุรีฮะเดี๋ยวนี้
อ๋อก็เป็นโปรโมชั่นครับ อยู่ห้าง ห้างฟอรัมพลาซ่าชลบุรีฝ่ายบันเทิง
อ๋อ
แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ เขียนสื่อมวลชนเป็นผู้สื่อข่าวฝ่ายบันเทิงแล้วก็ทั่วไป
ครับ
ครับ
แล้ว เอ่อแล้วป๋ามาที่วันเสาร์วันเดียวแล้ววันอาทิตย์อะไรไม่มาเหรอฮะ
วันอาทิตย์ไม่มาครับอาทิตย์ก็จะไปที่นู่นนะครับที่ ที่คาฟู อุดรบ้างครับ
คาฟูที่ไหนฮะป๋า
อุดรครับแล้วก็
ไป
อุดรบ้างชุมพรบ้างต่างจังหวัดนะ
อ๋อแล้วแล้วป๋าพูดไงถึงครูป๊อบบ้างฮะ
ฮะอ๋อคุณป๊อบนี่เอ่อคุณป๊อบนี่เป็นคบกันมาหลายปีแล้วอัธยาศัยดีใจดีแล้วก็เป็นคนเป็นอาจารย์สอนดนตรีหลายชนิดมีความสามารถหลายๆอย่างคุณป๊อบนี่ใช้อย่างเดียวว่ากิ๊กเยอะ <laughs> แซวหน่อยแซวหน่อย
โอ้โห
แต่มีงานอะไรก็บอกคุณป๊อปจะเรียนดนตรีอะไรก็ติดต่อกับคุณป๊อปได้ครับ ราคาไม่แพงเป็นกันเอง ทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่ก็เรียนได้ครับ ความรู้นี่เรียนทันกันหมดครับ
มีโชว์อะไรบ้างครับป๋าขออีกทีฮะ
มีโชว์ของเราก็
ที่ป๋ามีอยู่ในมือตอนนี้
ในมือก็มีตลกตลกทุกคณะเลยครับในทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วก็มีมายากลทั้งในและต่างประเทศมีกายกรรม แล้วก็มีด็อกโชว์นะครับ แล้วก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปินนักร้องรับเชิญทั้งลูกทุ่งลูกกรุงสตริงทุกค่ายเพลง ครับแล้วมีเวทีคอนเสิร์ตแล้วถ้าจะต้องการดนตรีมาเรียนดนตรีก็มาติดต่อได้ครับหรือว่าติดต่ออาจารย์ป๊อป
ครับ
ได้ครับ
ที่เบอร์ศูนย์แปดหกแปดสองสามสี่หนึ่งเก้าเก้านะฮะ
ครับครับ
ศูนย์แปดหกแปดสองสามสี่หนึ่งเก้าเก้านะฮะ
ครับทุก
ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีขอบคุณป๋าบุญมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
มืออาชีพเต้นไม่ได้เรื่องเลย
แต่ไม่สวยเหรอ
มึงดูน้องเขาดิน้องเขาเป็นคนดูแต่เต้นฮากว่าตลกอ่ะมึงตลกไป กว่าเจ้าสเต็ปได้ช้ามากมึงดูคิวกูนี่มึงดูตลกอาชีพอายไหมเนี่ย
เฮ้ย
นี่คนดูนะเนี่ยคนดู มึงดู
ไอ้พัด
ฮะ
จำจากพี่สาวมาหรือเปล่าท่าเมื่อกี้ พี่สาวอายอ่ะ เมตตามหามงคลแก่สาธุชนที่หลวงพ่อคูณ
โอ้โห
ลำไร
หยุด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 มึงกินม้ามากี่เม็ดเนี่ย เฉลยเหรอเฮ้ยฮาดิเฮ้ยฮาดิเอาอันนี้อยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเออ ไอ้นี่มานี่ ไอ้กุมารทองฝั่งนี้เลย สั่งให้หยุดท่าไหนหยุดท่านั้นนะเพราะบอกให้หยุดหยุดเลยค้างเอาไว้อย่ากระดุกกระดิกเดี๋ยวใครค้างท่าสวยเดี๋ยวไปรับกางเกงยีนหนึ่งตัวมา
เขาจะขายมึงเหรอเขาขาย
ผ่อนผ่อน
เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ
เฮ้ย step เฮ้ย step ด้วย
เราไหลกันมาทำบุญพอหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวย
รับอยู่ อยู่เลยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห ปรบมือทำไมอ่ะ
ท่าสวยอ่ะ
ท่าสวยอ่ะ
สวยยัง
โอ้โหดูเขาแต่งตัวเฮ้ยที่บ้านมึงน้ำท่วมเปล่าวะเนี่ย
ฝนตกนะพัด
ไอ้ท่าไม่สวยอ่ะ
ยังไม่สวยเหรอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดให้ใหม่ดีกว่าท่านี้ไม่สวยเดี๋ยวจัดเองนะจัดเอง อ่ามา แอะ นิ่งๆไว้นะครับอย่ากระดุกกระดิกแข็งตัวไว้นะครับ แอะ แอะ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้แอะ แอะ แอะ แอะ
ทำไมต้องทำมือนี้ครับ ทำไมฮะ
ไอตัวไอตัวเชื้อโรค
อ๋ออยู่นี่
อย่ากระดุกอย่ากระดุกกระดิก ค้างเอาไว้ อย่ากระดุกกระดิกนิ่งๆเอาไว้นิ่งเอาไว้นิ่งเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวอดได้เงินรางวัล เป็นไงครับ
เหม็นมาก อะไร น่าเกลียดแล้วทำไมทั้งหมดแถวตรง นะครับการนะครับแถวหน้ากระดานนะครับจะต้องตรงนะฮะ
เดินเลย
มันก็เกือบตรงนะครับแต่มันมีสิ่งเล็ดลอดนะครับเดี๋ยวผมเอามือนี่นะไม่เป็นแถวหน้ากระดานนะครับเรียงหนึ่งนะทั้งหมดแถวตรง เก็บพุง นี่ฮะ เราต้องเก็บพุงนะครับเดี๋ยวก็สวยงามเรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้คุณอ้วนหน่อยครับ อันนี้นะครับเป็นความสามารถเฉพาะพุงล้วนๆเลยนะฮะ
เขาไปเรียนมาจากไหนคุณแดง
สามปีนะ
เออ
อ่ะโปรโมทมา
พูดตามผม
เดี๋ยวจะพูดตามเอง
ไม่ยุ่งเลย
เอออันนี้เขา
พูดคำเดียว
คำเดียวเหรอ
อ่า
เฮ้ยพูดหลายคำก็ได้ดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพูดพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณทุกท่าน
คำเดียว
คำเดียว
คำเดียวสั้นๆสวัสดีครับ
คำเดียวสั้น
ครับ ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณทุกท่านเฮ้ยทำยังไงไหม
อ่า
ทำไม
ขอบคุณทุกท่านท่านที่มาใช้บริการที่นี่ เฮาดอพาซ่าของเรา
เรา
ของดีมากมาย
ไป
กางเกงของเรา
เรา
ราคาไม่แพง
แพง
ราคาไม่แพง
แพง
น้ำโค้กของเรา
เรา
อ่ะเย็น
เย็น
ไม่มีเสีย
เสีย
อ่าปลาร้าเผาของเรา
เรา
ใส่เกลือ
เรือ
ปลาไม่เน่า
เน่านิ้วไหนไม่ดีก็ตัดไปนะครับป๋าบท
เน่าเราก็ไม่กิน
กิน
กินแล้วก็ไม่เอาไปกลับบ้าน
บ้าน
เออมาที่นี่สบายใจ
ใจ
ป๋าของเรา
เรา
เสื้อส้ม
ส้ม
เมียน้อยไม่มี
เ
เจ๊ของเรา
เรา
เสื้อดำ
ดำ
ผัวน้อยไม่มี
เมี
มีท้องก็ไม่ลาย
ลาย
ลายก็ไม่เยอะ
เยอะ
พอแล้ว
แล้ว
พอแล้ว
แล้ว
มึงจะบ้าหรือเปล่า
เปล่า
แล้วบอกว่ามึงไม่บ้า
บ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
พอแล้ว
แล้ว
แน่
แน่
จะเล่นใช่ไหม
ใช่
มีอยู่วันหนึ่ง
หนึ่ง
เข้าไปในป่าในป่าหนึ่ง
หนึ่ง
อยากถามว่า
ว่า
ใครล่อหมากู
กูอ่ะได้ไงวะเออกูเพิ่งล่อมาตัว
เออ
เออไม่ล่อ
อะไร
อะไร
มึงอยากรวยบ้างไหม
โอ้ยอยากรวย
อยากรวยครับอยากรวยทำไงครับ
อ้าวยืนเรียงศพเลย
แถว
เรียงแถวแล้วพูดตามผมนะ
เฮ้ยข้างล่างพูดด้วยได้ไหมฮะ
อ่าข้างล่างก็ได้อยากจะรวยพูดตามผมได้เลย
แต่ลักษณะมาโลตัสนี่แสดงว่ามีตังค์เหลือใช้
แต่ก่อนนี่ป๋าบุตรนะคนจัดนี่นะ
ทำไม
ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ร่ำรวยเป็นเงินเป็นล้าน
เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้อยมีเยอะนี่โอ้ยเยอะไปหมดเลย
แกอยากฉันอยากรวยอยากรวยแล้ว
อยากรวยเหรอ
ทำยังไง
พูดฉันนะสิแค่นั้นน่ะรวย
แค่นี้ใช่ไหมอ่าพูดเลยครับ
พร้อมๆกันนะ
อ่า
อาจะได้คุกข้าวให้กินได้
เฮ้ย
ทำไม
ไม่เอา
ไม่เอาไปบวชไปใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
พร้อมๆกันพร้อมๆกันสิ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ชี้ชี้เขาหาตัวด้วย
ต้องชี้หาตัวด้วย
เออมันถึงจะรวยอย่างนั้นรวยช้า
แล้วผมชี้ให้คุณแม่ได้ไหมฮะ
ได้
เดี๋ยวแม่ผมชี้นิดเดียวแล้วเขาไม่ชี้แล้วนะ
เออใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากมีเจ้าสัว
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นหมา
ฉันนะสิ
อ๋อหมาให้ตัวใหญ่เลย
วูดดี้เล่นอย่างเงี้ยเด็กเขาหัวเราะย้อผมเนี่ย
ไอ้หัวเราะ
อย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเองไม่ต้องหัวเราะนะมีวิธีแก้ถ้ามันบอกใครอยากเป็นหมานิ้วจิ้มหัวเลย
โอเค
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นหมา
มึงนะสิมึงนะสิ
เฮ้ยเล่นไม่ถูกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใครอยากเป็นหมาไม่ใช่หัวกูชี้หัวมันนู่นเออหัวกูยังเป็นคนยังหล่ออยู่
ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนคนไม่ได้
มึงอะสิมึงอะสิ
ไอ้นั่นขาดตัวไม่รวยแล้วมือไม่ช่วยกันก็หมากินแหละ
มันรวยอยู่แล้วเออเมื่อกี้
ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนคนไม่ได้
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนจ้างไร
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นผัวแม่มึง
มึงอะสิ โอ้โหมีลูกลูกลูกสามคนโอ้ยลูกเฮ้ยลูกฝรั่งเนี่ย
ไปทุกตัว เออ
อย่างนี้
นะฮะ นี่ฮะวันฮะ เป๊ะ
จากโต๊ะ
โต๊ะเป๊ะ
เอออย่างสาว
เป๊ะ
อย่างนี้
อะไรครับ
อย่างนี้อะไร
อย่างนี้มันดังเปี้ยอ๋อนี่เพื่อนผมฮะอ๋ออันนี้ครับนี่ ภาษาอังกฤษ
หัวหน้ากูมาแล้ว
ใคร
เมีย
อันนี้คือขอเสียงปรบมือให้พัดกำแพงเพชรหน่อยครับ
นี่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 หัวอันนี้หน้า
ฮะ ตอนเขาเพิ่งลงจากเครื่องครับ
เครื่องเครื่องบินเหรอ
เครื่องสูบน้ำครับน้ำท่วมด้วย
ไอ้เหี้ยมาก็ช้า
นี่ภาษาอังกฤษต้องคนนี้เลยเออ คนนี้เมื่อกี้ผมล้อเล่นเออจริงๆแล้วผมไม่ได้สบชกสบเช็คอะไรฮะเออปหกนี่วัดวิชูทิศโรงเรียนวิชูทิศนะฮะไว้ขวาง เออไม่ไม่ดังอ่ะกูอ่ะให้ตัวนี้มึงให้ตัวนี้
ปากเหม็นน่ะ โอ้โหแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เฮ้ยมาพิสูจน์ดิ อ่ะอยู่ตรงนี้ เองเอาปากเหม็นน่ะอ้าว อ่ะลอง ไม่ใช่ไม่ใช่เองมึงก็อยู่เฉยๆให้ไอ้นี่อ้าปากไอ้อยู่เฉยๆอ่า โอ้โห
กุมารทอง กุมารทองตาย
ตายตายแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย เล่นหรือยัง
ฮะเก็บไปแล้วครับคุณมันเก็บเจ๊เขาหัวเราะจะตายอยู่แล้ว
หมดมุกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะยังเนี่ยคนนี้ไงภาษาอังกฤษไงฮะเออเพิ่งลงจากเครื่องอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อสบายมาก
อย่างนั่งลงเขาเรียกอะไร
Sit down
ไม่ได้โม้นี่ของจริงเลยครับนั่งลง
Sit down
ลุกขึ้น
Stand up
ใช่เหรอ
เป๊ะเลย
ลุกขึ้น stand up
ถูกต้อง
ยังพระเขาเรียกอะไรครับ
มัง
ใช่เปล่าพระ
ใช่ มัง อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวข้อต่อไปครับพี่พระ
อ่า มัง
เนน
ไม่ใช่มัง
เด็กหัวเราะผิดแล้วมั้ง
ก็ไม่ใช่พระไงเป็นเนนก็ไม่ใช่มัง
เออเฮ้ย
ไม่ใช่พระก็คือเนน
อย่างพระ
มัง
พระบิณฑบาต
หิวมัง
พระ อาบน้ำ
ร้อนมั้ง
พระยืน
เมื่อยมั้ง
พระนอน
ง่วงมั้ง
พระไปเที่ยว
อยากมั้ง
ไอ้นี่เฮ้ยอาปาดว่าผลไม้ได้เปล่า
พอแล้ว นะ ไปอย่างอื่น
ผลไม้
Fruit
มะม่วง
Mango
มะม่วง
Mango
มะม่วงแก้ว
Mango grass
มะม่วงทองดำ
Mango go back
มะม่วงฟ้าลั่น
Mango and the sky and the เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ฟ้าลั่น
มะม่วงแรด
Mango ตอแหล
เฮ้ยใครวะเนี่ย
มะม่วงแรด
อย่างมะพร้าว
Coconut
มะพร้าว
Coconut
มะพร้าวอ่อน
ยัง coconut
มะพร้าวปั่น
Coconut and ดิวเล็ตหมุนติวติวติว มะพร้าวปั่น
มะพร้าว
Coconut
มะพร้าวเผา
Coconut and ชาปนากิจ
เฮ้ย
เผาเลย
ลักษณะเหมือนมั่วนะเนี่ย
วัดหนามแดง
วัดหนามแดงเออแล้วฉลาดไหมเนี่ย ยังไม่ได้ฉลาดยังไม่มีใครฉลาดเลย
เอาฉลาดสิ
เออฉลาดเหรอ
อ่า
ยังเฮ้ยกูโง่มึงถามกูมากูงงหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่สาวขอโทษนะพี่สาวฮะพี่สาวเหรออ๋ออ่ะเราชื่ออะไร
เออ
ชื่อคิวครับ
คิวคิวเป็นคนจังหวัดไหนครับ สมุทรปราการมีหน้าหน้าตาเหมือนจระเข้ จับหมูไปยืนข้างหมีจับหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหางหมีหูหมูอ่าพูด
หมี
ไอ้บ้า ไม่ใช่คำเดียว
ร้อยกว่าคำจำได้หมีคำเดียวครับ
จับหมูไปยืนข้างหมีหมีไปยืนข้างหมู
หมีไปยืนข้างหมู
เอาหางหมูไปแย่หูหมี
เอาหางหมีไปแย่หูหมู
เอาหางหมูไปแย่หูหมี
เอาหางหมูไปแย่หูหมี
สุหมูเอองงไม่งง
มั่วแล้ว เอาหางหมูไปแย่หูไป
งงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แย่ผิดซะเองอะ อะไรครับ เอาง่ายๆเหรอ
ง่ายๆนิดนึง
อ่าอ่าชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชาวเขียว
ชามเฉียวชาเฉียวไหนนะ ให้มันชัดๆไม่ใช่
เดี๋ยวชอบกิน
ไม่ใช่ชาเฉียว ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาว คว่ำค่ำ
ส่วนนี้ดังหน่อย
เออ
เออ
เอาใหม่ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวค่ำ
ชามขาวชามขาวชามขาวดิดังๆพูดเสียงดังๆชะเฮ้ยอะไรวะงงงงงง
ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวคว่ำค่ำ
ความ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 ไม่ได้กินแล้วมึงอะความความถ้าพูดไม่ชัดดูนะเขาเนี่ยมาไอ้แก ไม่ตัวเดียวพอ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าความขาวค่ำค่ำ
ไปไปกินขี้เลยป่ะ พูดให้ดูให้พูดให้เด็กดูเป็นตัวอย่างพูดให้ถูกต้องเนี่ยเอาคำนี้ดีกว่ารถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
เออ
ไม่ได้นะสิเอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าแถวดีกว่ามาเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย อ่าคิวอยู่คนสุดท้ายเอ้าทั้งหมดเข้าแถวเร็วๆพี่วูดดี้คนแรกอ้วนคนที่สอง ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรกุมารเหรอโอ้ยกุมารทองโอ้ยหน้าตาเหมือนบัตรหมา เอ้าเอาคำนี้พี่วูดดี้คำนี้ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
เปลี่ยนใหม่ไม่ได้เลย
เอาคำนี้แหละ
เดี๋ยวจะความผิด
เออลองดู
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
อ่ะเช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าปิดประตูโดด
เย็นเอา เช้า ใช่กูมั่ว เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เอาไปดิเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
อ่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เอาให้มันชัดดิ โอ้โหฟังเหรอยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เล็กเล็ก
เล็กเล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อ่าอ่าของแกเอาคำนี้อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลีย
สถานที่กลางแจ้งตั้งใจอย่าให้พลาดห้ามพลาด
อาเฮียหลี อาหลีเฮีย
อ่า อ่าของคุณอ่าคำนี้ไปเลยอ่าเมื่อกี้มีอะไรบ้างวะ อ่าของแกคำไหน ไม่ใช่ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด ตั้งใจฟังเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผักฟัด
เย็นฟาดฟักผัด
เย็นฟาดฟักผัก
ไอ้ไฟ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  เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผักฟักฟัก
ให้เวลาท่องหนึ่งนาทีไอ้ดนตรีมาหน่อยขอสามชา ไม้จ่อที่ปากใคร นะพูดเป็นจังหวะนะของใครของมัน เริ่ม
ชามเขียวความขาว
ชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าให้ดนตรีหยุดเลยให้ดนตรีหยุดเลยให้ให้ดนตรีเฮ้ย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  เอาตามแล้วกันตามพี่อ่ะชามเขียวเอาแค่คำไหน
ชามเขียว
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้า
ความขาวชอบความชามเขียวความเช้าความขาวชอบความ
เอาให้มันแม่นดิ
ชามเขียวความเช้าความขาวความค่ำ ความค่ำ
เช้าปิดประตูโบสถ์เย็นเปิดประตูโบสถ์
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เอาให้มันชัดเอาให้มันชัดยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก พาซะเองแล้วยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก เดี๋ยวนี้พูดคำเล็กเล็ก
เล็ก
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 อ่ะยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อ่าอ้าวอ้าว
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ข่าวข่าว
กำลังคอกำลังมัน
พูดแล้ว
อาเฮียหลี อาเฮียหลีอาหีหลี
ยักษ์ใหญ่ไล่เล็กยักษ์ใหญ่ไล่เล็ก
ถ้าถ้าโอ้ยอ้าว อ้าวอ้าวคำไหน เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัก
เช้าฟ้าผักฟักเย็นฟ้าฟักผัก
นี่ครูป๊อบนะฮะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ พามาพบเนี่ยฮะอดีตหนึ่งในสี่ของประเทศไทยนะฮะเมื่อก่อนนี่แข่งที่กับพี่
ระวังเวทีไหม
เวทีกับพี่
เวทีไหมผมไม่มีที่เล่นต่อนะ
พี่ติ๊กชิโร่เลยฮะ
แข่งนะครับ
เดี๋ยว แข่งแข่งดนตรีฮะ
อ๋อผมแล้วก็วิ่งแข่งครับ
<laughs> เป็นมือเบสนะเคยพี่พี่แดงตอนนี้พี่แดงทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวก็ต้องสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับผมแดงโบราณครับ
อ๋อครับ ครับ
ปัจจุบันนี้ก็
นี่เขาให้มาเล่นนะไม่ได้มาเผาเวที
เป็นตลกครับ
อ๋อ
ลูก
ตลกคณะสยามเมืองยิ้มครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่น้องป๊อปบอกว่า
นี่ ครับเป็นหนึ่งหนึ่งในสี่
เป็นมือเบสหนึ่งในสี่ของประเทศไทย
ของประเทศไทยฮะ
อันนั้นเพียงแต่เพื่อนๆเขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวเองนะครับว่ามันจะหนึ่งในสี่หรือว่าแต่
ครับ
การเล่นเบสผมก็ยังมีการแวะเวียนไปเล่นครับก็คือ
ไปนะครับ เขา มีอะไรมาหลอกเขาของบางเบนครับ
การไปเล่นเบสให้กับ
เช็ดปากก่อนไฟติดปาก
ไอ้ เพื่อน
ครับ
เขาเปิดบริษัทที่ทำเพลงให้กับบริษัทอาสยาม
อย่าลืมมาจิ้มฟันหลังแค่ไฟออกด้วยนะ
โอ้เนี่ยเคยได้ยินว่าอ่าว่าพี่แดงนี่เมื่อก่อนเคยไปเล่นโชว์ที่ต่างประเทศที่ไหนครับ
ครับ ก็คือหลายประเทศครับลาวเขมร
ในมือไม่มีอะไรทั้งสองมือ
ฮะลาวเขมรพม่าฮะ
อันนี้ไม่ใช่หลอกลวงแต่ไม่ได้โม้นะครับ
อันนี้ก็คือไปบ่อนฮะ
ป้าแดงครับถุงหนึ่งนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ
เคยไปครับเคยไปสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์มาเลเซียนะฮะแล้วก็
ดูนะครับ
อีกหลายประเทศนะในเขตเอเชียเราเนี่ยฮะ
ล้วงกระเป๋าแล้วนะครับไม่ได้
และยุคที่เมื่อก่อนนี้กว่าจะเป็นมือเบสระดับประเทศได้พี่แดงก็แข่งประกวดรู้สึกว่าเคยประกวดเวทีเดียวพี่ติ๊กชิโร่ด้วยนะ
เอ่อ
ก็เคยประกวดกันฮะแต่ก็คนละปีครับ
มือนะครับ ไม่เป็นตังไม่เป็นติ๊บแต่ของเช็ดมือแค่นี้ก็พอใจแล้ว
อยู่ในเวทีชิงแชมป์ประเทศไทยแต่ก็คนละปีฮะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ชิงแชมป์ประเทศไทยกับเขาหรอกครับเพราะว่าผมไปเล่น
ถูกใจอย่าลืมนะบาทสองบาทก็ได้นะ เขาบอกว่าเปิดหมวกอยู่ที่หมูกระทะนะครับเวียดก่อน
backup ให้กับ นางงามจักรวาลครับก็คือพรทิพย์นาคหิรัญกนกครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมและยังมีอีกฮะเคยไปสอนเพื่อนของคุณ
ก็ ไปสอนเพื่อนของอดีตท่านนายกทักษิณครับ
อดีต ทักษิณชินโอชินวัตร
แต่ที่พูดนี้ก็มันก็คือเป็นอดีตไปแล้วครับแต่ปัจจุบันนี้
จบจากนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับชมตลกไปก่อนเลยนะครับ
เป็นตลกครับชื่อว่า แดงโบราณตลกสยามเมืองยิ้มครับแล้วก็เป็นพิธีกร
ถ้าลุกไปเดี๋ยวตลกเล่นไม่ออกนะ
ประจำบริษัทคิดอุทัยโปรดักชั่นฮะเป็นพิธีกรประจำตัวของเอกรังสีโรจน์ครับ
เดี๋ยวชมตลกกันต่อเลยจากทีวีห้าคุณพัดกำแพงเพชรหรือว่าสยาม
โอ้โหสุดยอดเลยนะพี่แดงของเรานี่แน่นอนจริงๆนะครับขั้นเทพระดับเทพเจ้าเลยฮะแต่ว่าแกนี่เป็นแบบว่าดังแบบคลื่นใต้น้ำนะฮะก็จะมีแฟนคลับส่วนตัวอะไรมั่งฮะของพี่แดงเองฮะก็ยังหล่อเหมือนเดิมเลยฮะ
ไม่ได้เข้าบ้านฮะ
โอ้โหแสดงว่าแฟนคลับนี่ลุมล้อมกันเต็มเลย
ครับไล่ผมออกจากบ้านครับตอนนี้นะฮะการเล่นเบสของผมนะครับก็
นะครับ
ก็ยังถือว่าได้เล่นบ้างครับก็คือไปทำเพลงให้กับบริษัทอาสยามครับซึ่งเพื่อนของผมเป็นผู้
นี่ขอเสียงนะโอเค ใครอยากทำได้บ้างเอาไปเลี้ยงได้นะเดี๋ยวบอกให้
เขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ทำส่งบริษัทอาสยามดีกว่าฮะแล้วก็ผมก็ได้มีส่วนร่วมกับเขาเป็นบางชุดนะฮะถ้าแบบเพื่อนเขาเรียกไปอ่าให้เงินผมนิดหน่อยผมก็ไปแล้วเพราะว่าความอยากเล่นอยู่
ค่าคือไม่แพงห้าสิบตังค์ ยังไงก็พบกับกิจกรรมที่นี่ได้ทุกวันเสาร์ที่เฮาส์ดอพาซ่าแห่งนี้นะครับ
ถึงเรามาเป็นตลกแล้ว แต่จิตวิญญาณการเป็นนักดนตรีครับ
กิจกรรมดีๆที่เฮาส์ดอพาซ่าจัดมาให้ท่านชม
ใครก็แล้วแต่นะครับที่ ได้ไปลิ้มรสนะครับรสชาติการเป็นนักดนตรีแล้วนะครับตั้งแต่
ไม่ว่าจะเป็นตลกคาบาเล่นะครับ
นะเรียกว่าเด็กดีกว่าเด็กวัยรุ่นนะครับจนมาเป็นมืออาชีพนะฮะถ้าเราได้รู้รสในการเป็นนักดนตรีอาชีพแล้วครับเราก็จะลืมไม่ได้นะฮะอย่างเช่นผมในวันนี้ถึงเป็นตลกแล้วการที่เราจะต้องลิ้มรสในการเล่นดนตรีนะครับมันก็จะต้องมีอยู่เป็นประจำเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ
ครับ
อ่า
พี่แดงแค่ครับอ่ะโทษ
น้องๆน้องๆที่อยากจะเรียนนะครับเรียนดนตรีหรือว่าเรียนการเล่นเบสนะครับจากพี่แดงโบราณคนนี้นะครับอ่าซึ่งเป็นทั้งตลกแล้วก็ยังเป็นนักดนตรีเหมือนเดิมแล้วกันฮะยังเป็นมือเบสเหมือนเดิมก็ยินดีที่จะรับใช้ในการสอนฮะอ่าถ้าอยากจะเรียนเบสนะครับที่เรียกว่ามีขั้นมาตรฐานนะฮะมีขั้นมาตรฐานหรือว่าเรียนเบสแบบมาตรฐานนะฮะมีที่มีทั้งป๊อปทั้งแจ๊สนะมีการเขาเรียกว่าลีลาการเล่นเบสที่เหนือชั้นไปจากการเล่นแบบธรรมดานะครับก็ติดต่อกับน้องป๊อปได้เลยฮะ
ครับ
กีตาร์ก็ต้องเรียนกับครูป๊อปครับเพราะครูป๊อปเขาก็มีฝีมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกานะครับการข่วน
อ๋อ ครับ ไอ้นี่กัดฟันพูดว่า <laughs> สู้แต่สู้พี่แดงไม่ได้ครับ
การข่วนนี่นะฮะ การเกาฮะการเกาเกากีตาร์นะฮะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าก่อนที่เขาจะเกาเก่งนะครับเขาต้องเคยเป็นขี้กาก
ครับ
อ่า
โอ้ยใช
ฮะอัน่นี้ก็ครูป๊อปเขาก็ สอนกีตาร์อยู่ครับเป็นกีตาร์ก็ถือว่าเป็นชั้นมาตรฐานนะเพราะว่า
ครับ
เราต้องเริ่มเรียนตั้งแต่
พื้นฐานใช่
ตัวโน้ตตัวแรกนะครับก็คือตัวโดนะฮะ
ครับ ครับตัวโด
ตอนนี้ครับก็ไม่รู้ว่าถึงไหนครับ
<laughs> ก็ โดแล้วโดอีกจนเพลียแล้ว <laughs> ใช่ ครับ ครับก็ขอบคุณพี่แดงมากนะครับที่มาให้อ่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาให้บอกพี่ๆน้องๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แดงมากเลยครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ผมดนตรีพาเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็สนุกนะฮะก็นี่ช่วงของเจอพี่พัดเชิญยิ้มวันนี้มาเล่นตลกที่รถ
พัดพัดกำแพงเพชร
พัดกำแพงเพชร <laughs> รอเลย
แล้วเจอส้มเป่ง
วันนี้ผมเห็นรายการพี่ทำเกษตรนาโนนี่เป็นรายการทีวีช่องอะไรครับ
ช่องพิงทีวี
พิงทีวี อ๋อแล้ว
เป็นพิธีกร
เกี่ยวกับอะไรพี่
ก็ไปสัมภาษณ์เกษตรกร ทั่วประเทศ แล้วก็มีรายการเพลงลูกทุ่งช่องห้ารายการอาหาร
อ่า
ทางช่องห้าชื่อรายการอ่าชื่อรายการว่าอร่อยแน่ แล้วก็มี เล่นละครจากคดีเด็ดคดีเด็ดก็ที่ อ่าแล้วก็เป็นพี่ยามในรายการ Next Station พรหมพร
อ๋อ
แล้วก็โอ้มีหลากหลายรายการ
อย่างฮะ Next Station ในช่วงกี่โมงครับจะได้ติดตาม
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ แปดโมงเช้าช่องห้าแต่ว่าตอนนี้เขาเลิกไปแล้ว
ตอนนี้ติดตามพี่ได้ช่วงเวลาไหนบ้างรายการไหนบ้าง
ก็มีเจ้าจี้คดีเด็ด
ตอนที่คดีเด็ด
แล้วก็อ่ารายการอาหารช่องห้า ชื่อรายการอร่อยแน่ก็ทุกวันจันทร์
วันจันทร์กี่โมง
สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อ่าเป็นพิธีกรภาคสนาม
นี่ผมรู้จักกับพี่พัฒน์มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้เห็นโหจะร่ำรวยใหญ่แล้วกาแฟเป็นไงบ้างครับกาแฟไล่ช่ออะไรไล่เน่าๆอะไรนะ ไล่อะไรช่อลดา ใช่ป่ะฮะ
กาแฟสดไล่ช่อลดา
อ๋ออร่อยครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ไล่ ไล่เน่าเน่าบ้านป้า
ไม่ โทษนะ
บ้านป้ามึง
ไล่ไล่อะไรครับเป็น
ไล่ไล่ช่อลดา
เป็นกี่สาขานะฮะเดี๋ยวนี้
ประมาณพันกว่าสาขาทั่วประเทศ
โอ้ยพี่พูดเล่น
พูดจริง ขายดิบขายดี
เกินไปแล้ว
ใช่ไหมแต่ของจริง
โอ้พี่
แต่ของจริง
โอ้ปีปีหนึ่งกำไรเท่าไหร่เนี่ย
ที่เป็นเดือนดีกว่า
เดือนเท่าไหร่
เกือบล้าน
พี่
แล้วจริงๆ
พี่เสียพันแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกันก็ธรรมดาแต่รู้ว่าอยากได้อะไรก็ได้ซื้อบ้านตอนนี้ซื้อบ้านใหม่นะฮะ
โอ้โห เท่าไหร่ครับ
หกล้าน
โอ้
อยู่รังสิตของสาม
พี่ พี่โอ้โหยอดเลยอ่ะ
อ่า ล้านเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหม่อยู่
ไม่ทำรายการเองเลยอ่ะหรืออะไรเวลา
โอ้ยแค่นี้ก็ยุ่งมีเวลาพักผ่อนรับผิดชอบต่อไป
พี่พี่จริงเหรอเนี่ยโอ้โห ทำไมพี่ก้าวหน้าเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนนี่รู้จักกี่ร้าน
ฮะ
ร้านเดียว
ประมาณร้านเดียวเริ่มต้นร้านเดียว ธรรมดาคนเราก็ต้องโต
นี่เร็วไปเร็วมากเลยนะ
ก็ตลกนี่มารีแลกซ์มาสนุกสนุกกับน้องๆไม่คิดอะไร
เหมือนกันเลยอ่ะ
มาความสนุกสนุก นะแต่ก็ได้มากคันประมาณสองสามร้อยก็
เอา
อ้าวอ้าวมีแล้วก็ป๊อปป๊อปนี่จะบอกว่าป๊อปนี่น้องชายเนี่ยคนที่เก่ง
อ่า ครับ ฮะ
เป็นนักดนตรีที่มีฝีมือ
ครับ
เล่นเล่นดนตรีมานานแล้วแล้วก็สอนดนตรีมานานแล้ว
ครับ
นะก็ท่านใดที่มีลูกหลานอยากจะให้ป๊อปเนี่ยไปสอนดนตรีก็ได้เลยคนนี้ฝีมือยอดเยี่ยมชั้นหนึ่งเลยนะราคาก็ไม่ถูกเรียนสองสามชั่วโมง
อ่ะราคาไม่ถูก
ราคาก็ถูก เรียนสองสามชั่วโมงเนี่ยเป็นเลยนะเก่งเก่งเด็กคนนี้เก่งมีความสามารถนะมีพรสวรรค์เป็นอาจารย์
ฟ้า
ทางด้านดนตรีไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยเป็นกีตาร์เนี่ยทางเขาเลยเก่งคนนี้เก่งก็ใครมีลูกหลานอยากจะให้เป็นนักดนตรีก็เดี๋ยวติดต่อกับ ป๊อปได้น้องป๊อปได้สุดยอดเลยป๊อปแฮร์รี่บาบานี่สุดยอด
พร้อมได้เลย ครับ <laughs> เดี๋ยวจะลดแล้ว
โอเคแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับแล้วครับเดี๋ยวมีอะไรติดต่อเล่นตลกหรืออะไรติดต่อผ่านครูป๊อบได้เลยนะฮะครูป๊อบจะได้หักหัวคิวเยอะๆหน่อย
แค่นี้ อ่าได้ อ่าได้ได้ มันมีให้หักหรือเปล่า มันจะมีให้หักหรือเปล่า
โอเคครับขอบคุณพี่พันธ์มากโอ้โหร่ำรวย
โอเคโอเค